ก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ นี่ก็มา EP ที่ 145 กันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า 145 และ 146 นะครับ วันนี้ก็ มีทั้งของ ใหม่นะครับ แล้วก็มีของแปลกด้วยนะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว เพิ่งขาย อันนี้ไปนะครับ <laughs> ไม่ได้ขายเพิ่งปล่อยเช่าพระสังกัจจายนะครับ ที่ว่าเป็น พิมพ์อะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้เป็นได้มาใหม่นะครับ อันนี้ได้มาจาก ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ พอดีกลับพิจิตรแล้วก็ ไปได้มานะครับ พอดีเขา เห็นในคลิปเหมือนกันนะครับ ก็เลยแบ่งผมมาอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่เป็นคนละพิมพ์กัน น่าจะคนละพิมพ์นะถ้าจำไม่ผิด น่าจะคนละพิมพ์นะครับ มาเริ่มกันที่องค์แรกนะครับ อันนี้ก็เป็น พระนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อ ผงน้ำมันนะครับ นี่ เป็น เขาเรียกอะไรครับปกโพหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ เป็นเนื้อ ผงน้ำมันนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ ด้านข้าง ครับด้านหน้า สวยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น รุ่นอะไรพิมพ์อะไรครับพอดีได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับกลับบ้านไปเขาก็แหมแบ่ง ให้พี่ๆ FC ชมกันนะครับ ถ้าอยากจะชมรูปเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้ชมนะครับ ถ้าอยากดูแบบว่าพิมพ์กว้างๆก็ดูในคลิปได้ แต่ว่าถ้าอยากแบบซูมดูเนื้อใกล้ๆก็ลองทัก inbox มาได้นะครับใน LINE นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ อันนี้ก็เป็นของแปลกนะของเมื่อคลิปที่แล้วที่เคยบอกไว้นะครับว่า ได้หลวงปู่ทวดมา อันนี้ข้างหลังเป็นแบบว่า เป็นหลวงปู่ทวดแบบสองหน้าเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ไม่รู้เป็นของแปลกหรือเปล่านะสำหรับพี่ๆนะครับพอดีผมก็ แหมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่รู้มีในพิมพ์มีใน การสร้างหรือเปล่านะครับ ก็เห็นแปลกๆดีนะครับเผื่อท่านใดชอบของแปลก เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ราคาหลัก พันนิดๆนะครับ ถ้าชื่นชอบโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ที่หมายเลขนะครับ 0634326736 นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ จริงๆองค์นี้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่า พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านหนึ่ง <laughs> ที่ปิดไปเขาบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนใจเดี๋ยวขออนุญาต คืนดีกว่านี่ก็เป็นขอที่ว่าพี่ๆเขาแหมเปลี่ยนใจนะครับ ก็เลยเอากลับมาเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เป็นพระปิดตาที่ไหนไม่แน่ใจนะ มีเป็นจานอุอะไรเต็มเลยนะครับ เต็มแขนเต็มขาเลย นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหรือว่ารู้ที่ก็ทักมาบอกกันได้นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะอันนี้ก็เป็นเนื้อเมกสิทธิ์ได้มานานแล้วนะครับ เป็นองค์จิ๋วองค์เล็ก พระปิดตา ตอนนี้ผมก็กลับมาอยุธยานะครับพอดี เมื่อวันก่อนนะก็กลับพิจิตรนะครับไปทำธุระนิดหน่อยนะครับ ก็ได้มีของดีมาบ้างเนี่ยอย่างหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็ได้มาจากพิจิตรเหมือนกันนะครับ แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์อะไรนะครับเนี่ย เนื้อสวยเลยนะครับ ผิวค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ ทักมาได้นะครับตาม เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับตอนต้นคลิปนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าผมเคยลงไปแล้วหรือยัง นะครับ นี่ก็ไม่รู้เขาเรียกสมเด็จปกโพหรือเปล่านะครับที่เหมือนที่เคยลงไปหรือเปล่า ผมก็ลืมไปแล้วนะครับพอดีหยิบองค์ไหนมาได้ก็ หยิบมาวางเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับอาทิตย์นี้ที่ว่าไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าทำงานกะเช้านะครับไม่มีเวลามาส่งพระนะครับ ก็อาทิตย์หน้าผมกะดึกก็มีเวลามาส่งให้พี่ๆแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบกันก็ทักมาได้ ไม่ว่าจะคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับอย่างเมื่อคลิปที่แล้วก็คนดูนิดเดียวนะครับถ้า ชื่นชอบก็ลองไปดูได้นะครับ พระสมเด็จ นี่ถ้าเก่งเมื่อไหร่ผมก็จะขายแพงเมื่อนั้นแหละพระสมเด็จเนี่ย นี่ก็ผมว่าไม่เป็นนะ ข้างบน ทะลุซุ้มนะฮะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร อีกหนึ่งองค์นะครับ มีรอยแตกนะเห็นข้างในด้วยนะครับ มีเม็ดดินมีเม็ดอะไรด้วยนะครับเนี่ยดำๆ คลิปนี้ก็น่าจะถ่ายไม่นานนะสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะครับ จากวัดสะพานสูงนะครับ ที่ได้มาคู่กัน องค์นั้นปิดไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นปิดตาวัดสะพานสูงนะครับ สุดยอดของความคลาสสิกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพระอะไรนะ เป็นพระชัยอยุธยาหรือว่าเป็นแถวไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ พอดีได้มาจากอยุธยานี่แหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ เนี่ยเป็นไม่รู้ว่ากุเขาเรียกว่ากุอะไรนะครับ แต่เก่านะ เก่าโบราณเลย เขาบอกว่าคนอยุธยาชอบเล่นของเก่ากันนะครับ ผมก็ได้มานะครับ เนื้อแบบนี้ไม่รู้ว่ามีใครชอบหรือเปล่านะ ต่อมาเป็นพระสังกัจจายนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่า อันนี้ก็เป็นคนละพิมพ์กันนะ คนละพิมพ์แล้วก็ได้มาจากคนละที่ด้วยนะครับ พอดีเพิ่งไปพิจิตรนะครับ แล้วก็มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แบ่งมาให้นะครับ บอกว่าเผื่อเขาชอบของแปลกกันอีกนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมส่งหลังมาให้ก็แล้วกันนะครับ ท่าน ที่ชื่นชอบนะ พอดีมี PFC นะครับขาประจำเขาบอกเขาชอบ พระสังกัจจายนะครับ สังกัจจายยืนนะครับ ก็พอดีได้มาก็ขอเก็บมาไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นชุบรักปิดทอง อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์นิยมหรือเปล่า ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ชุบ รักปิดทองนะครับ รักแท้เลยครับเนี่ย กล้องส่องดูก็คือรักแท้เลย นี่ผมไม่รู้ว่าแปะทองหรือว่าเขาแก่ทองออกมานะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ต่อมาเป็นของเก่าของเรานะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้ก็ได้มานานแล้วลงไปหลายคลิปละ นะครับ เผื่อมีท่านใดชอบนะ เนื้อหาแบบ เก่าๆเลยนะ เนื้อหาค่อนข้าง จัดจ้านนะครับ นี่หลวงปู่ศุกร์นะครับ เป็นพระหลวงปู่ศุกร์อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบ ออกสำริดเงินเลยนะครับเนี่ยมีจานด้วยนะครับ เป็นกุ คลองขอมด้วยเปล่าผมไม่แน่ใจ คลองขอมหรือคลองอะไรผมอะจำไม่ค่อยได้นะครับ เนื้อแบบว่าออกสำริดเงินนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับพอดีอันนี้ก็ได้มานานแล้วผมไม่แน่ใจว่าเคยลงไปแล้วหรือยังเนี่ย ถ้าชื่นชอบนะครับก็ รูปก็ใช้ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบหลายองค์นะผมว่าอาจจะแถมให้เลยนะครับรูปเปล่าก็ผมว่าขายไว้หลักร้อยนะครับ เผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับผมก็มาวางไว้ไม่งั้นแหละเพื่อให้คลิปมีอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ชื่นชอบในพระเครื่องของผมก็ขออนุญาตนะครับก็ แอดไลน์มาได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ